นี่นี่ตึงเลยตึงเลยเฮ็ดเฮ็ดมันพูดพูดไปแล้วพูดโอ้ไปยังไปยัง
ประมัน
เอามัน
ไป
เออ
ก็แล้ว
ปอืม นี่ปลาใหญ่เนาะ อ่า เบิ่ง
เฮ็ดให้นี่ลูกมัน
ไม่รู้วะ ไปขึ้นเบิ่งขึ้นเบิ่งอยู่นั่นขึ้นเบิ่งอยู่นั่น เข้าวางกา ปลา เช็ดข้างบ่า เอามัน
เอาละ
นี่นี่นี่ เออโหเออ
เออจะพอได้ก็ได้
อ่า
มันก็เข้าเลย เขาก็ไป
อ่ะมาสืบต่อเนาะเมื่อกี้นี่ โดดหนองแต่ว่ามันบ่ได้ปลาหลายมันบ่พอเวียกเบินเนาะเพิ่นสิเฮ็ดเวียกเบิน บัดนี้มาสืบต่อลงหนองใหญ่เอาปลาใหญ่ ปลาน้อยมัน บ่ได้หลาย ปลามันบ่หลายเนาะอยู่หนองตัวนั้นบัดนี้แหละมาเอาปลา อยู่หนองใหญ่นี่ตึกปลาเนี้ยเฮาก็จะลงเนาะเพราะว่าแหมันมีดังเดียวแหละสิท่าแหมาแต่บ้านซะก่อน ตอนที่แหมัน มีดังเดียวเนาะมันหลายคนแหละมันตึก กะมันไปป่องเดียวบ่ทันป่า และสิเอาแหอีกช่องดังมาแล้วก็สิตึกลัดกันพอให้มัน ได้ไว้แน่เอ่อตัวนี้ก็ หากระไดตัวหนึ่งเนาะลงตึกนี่ก็ อ่า มันน้ำกว้างแน่น้ำก็ยังเลิกอยู่จุดกลางยังอยู่เมตรปลายแล้วความเลิกของน้ำ แต่ว่าอันน้องนี่ก็บ่มีดอกอันสลอกสลามเป็นโกนเป็นหยังก็เป็นน้องเพียงธรรมดา แบบเป็นน้องเลิงบ่ได้มี จุกมีขุมหรอก เป็นน้องดินลมแน่ทางกลางนะกะ อืม
โอ้ย คือบักอันนี้กล้วย มันก็โคมมันบ่ ตัวเองให้ยอ
แต่ว่าจนนี่น้ำบ่เลิกปานใดเนาะ เป็นห้องน้อยมาแต่พี่เนี่ย ไหลมาแต่พี่
มามันสิบ่เต็ม
เป็นจุด น้อยห้องน้อยน้ำมันยังกว้างก็ได้เนาะ
มันจะผ่านหน้ามันเข้า
เบิ่งพูน
ไปอยู่ใส่
น้ำ เนื้อน้ำยังอยู่สามแง่กะหันแม่นบกหมดละ
ในหลังเด้อสิไปหนา
มันมีแต่มาคุ้งหมดเลยเนาะคุ้งแงนหมดละ เออ
ยากครับ ผมเลย
เออไปแค่นี้บ่เลือกไง เอาพูดนะ เออเป็นของผักแล้ว
เดี๋ยวหัน
ยังแต่ค้อนโกนไปแล้ว
ปลาซิวลายเว้ย ปลาซิวมันเลือกกุ้งมันคนหนึ่ง
อืม
อยู่วังเลยลงเลยง่ายละ
เออชิหันแหละเจตนาฮะ กายแล้ว
นี่ห้อง คือปลา
โอ้ยยังไม่ได้อีกต่อรอตอนต่อไป
โมมานเนี่ยวันโมมานเนี่ย
มุ้ยจ่อยนะ
แปดศอกคนงุ้มแหกำลังโฮม
นี่มันพ่นไปเลยนี่นี่นะ นอกนี่วางนี่นี่
เออ
นี่นี่นี่ตึงเลยตึงเลย
เฮ็ด
เห็ดมันพูดพูดไปแล้วพูดโอ้ยบุถึงช้ำ
ทางเดโลด
โอ้โหไอคนชัดจวดมา
อ่า
มันจะไปนี่แหละ
ตั้งที่ท่านบ่
ทันนะ
ไปเลย
เอางมมงมมันเสียมันตีครับ
อืม
หุ่นทางนั้นอยู่กับเงาไม่ร้อน <laughs> จะเฮ็ดเนี่ย
ผู้เดียวชอบ
อืม
เฮ็ดจือลือจือลืออยู่
นี่นี่ท่านบ่
เดี๋ยวมึงก่อน
บ่ บ่ชู
ตำรวจมึง
ทำอันนั้นเฮาเฮียนนะมันจวด
นี่ไฟมันเห็นบ่
บ่ได้บ่ได้
เอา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 กูกู
เห็นบ่ อ้าวบ่ทันครับ
มาทันโต
บ่ทันนะ
มึงทีมงาน
โอ้ยแฮยังเฮาบ่ได้สั่ง
เออยังข้างในก็ยังสาวอยู่นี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 ่บริไฟจัดจานนี่นี่
นี่นี่นี่ <laughs>
นี่เฮ็ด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 
เปิดไฟไฟไม้
มันพอ
เฮ็ดโอ้แห่กุ้มไม่ไหวครึ่งหนึ่ง
พอแล้วเขากดตัวเอง
โอ้ยแล้วจะย่อมายัง เอากะไร
มันไฟบ่าย
หัว
หัว
ไฟไหม้เด้
มา
ไฟไหม้เด้
ฮะ
ไฟไหม้
ไปมามา
นี่จะถอนเหรอพี่
โอ้ยสิแม่นแล้วคงผู้นั้นงุบแล้วเนาะ
<laughs>
โจโลว่าไฟฟ้า
เนอะเวลาวางค้อนเจ้า
ฟ้าอันนี้ฮัน
เอาแต่ว่ายังบ่ทันได้ทำสำเร็จเนาะ เอามาชมผลงานรอบสุดท้ายนะ ไอ้ทีมนี้สรุปผลงานนี่ เบิ่งก่อนนะ ว้าวเท่าแน่มึงแต่ไกลก็ธรรมดาเลย สามบ่สามหรือสอง
สองสอง
ว้ามาเบิ่งใกล้ๆนี่ปลายังเนาะนี่ ปลายังปลายัง
ประมาณ
ประมาณ เออ
ก็แล้ว
ปลาเกือบเสียบขา
เออเดี๋ยว
<laughs> เข้าวางขา ปลา เช็ดข้างบ่า เอามา อ่า เบิ่ง
ให้นี่ลูกมัน
ไม่รู้ป่ะ ไปขึ้นเบิ่งขึ้นเบิ่งอยู่นั่นขึ้นเบิ่งอยู่นั่น อ๋อ อืม
เมื่อไหร่เดี๋ยวนี้
นี่เอาเบิ่งชมผลงานกันเนาะ ว่ามันซ้ำเลย อ่ะ เดี๋ยวว่าได้ปลาขมันเนาะ รอบนี้ รอบสุดท้ายว่าจะขึ้นแล้วเนาะ ว่าขึ้นพุ่นเลยวะ ขึ้นพุ่นเลยวะ เฮ้ย เอาเฮียวคนละตัวมึงดู เอาหมอนี่เอาตัวนี้ อ่าเอาตัวนี้ อืม นี่ไปใหญ่เนาะเอาไป ไปบ่ปลดบ่ <laughs> ปลดเต้ยังถือแหไปอยู่ อ๋อ อืม
เออว่า
อ่า เอ๊ะใช่บ้างเนาะฮะปิดไว้
เย็นเอาขาอะไรแล้ว
อืมนี่นี่นี่ เออโห
เออจะพอได้ก็ได้
อะไร อ่า
มันก็เข้าเลย เขาก็ไปกับคุณฟ้าคือสิเดียวบ่อย
อ่ะ วางหุ่นทางนั้นก็ป๊าดทุกคน
คุณก็สองเขาเขา
โอ้ วัน
เขาบ้านนี้ฮันผมบุตุกน้ำแล้ว
โอ้ โอ้สองคนนะตอนนั้นกัน โอ้ยังคู่ยาวๆอยู่วัน โอ้ยตึกจนเมื่อยเอาชิมไม่ได้ได้บาทสุดท้ายเนาะ
น้อย
อืม
เอาแม่แห่เลยเอามาอย่าง
เอาเนาะมาโจ๊ะแชมนี่เนาะ